เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ไอ้ตัวนี้มีไว้ทำไม รูตรงนี้มีไว้ทำไม ผมอธิบายอย่างนี้ฮะตัวของอเมริกาเขาก็มีนะฮะ คือตัวนี้เนี่ยเลียนแบบมาจากของอเมริกาของอเมริกาเนี่ย มันเป็นตัวที่ปกติแล้วมันต้องไปยึด support ติดกับตัวปั๊มฮะรุ่นที่มีปั๊มเนี่ยมันจะมีตัว ยึดติดกับปั๊ม สมมติว่าเป็นตัวนี้เป็นทางออกใช่ไหมฮะตัวนี้เป็นทางออก ตัวนี้เป็นทางออกเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะต้องยึดติดกับตัวปั๊ม ที่เขามาเป็นชุดมันก็เลยมามีน็อตสำหรับให้ยึดติด ตอนนี้ถ้าเราซื้อไปเดี่ยวๆแบบนี้นะ จะไปติดตั้งใช้งานมันก็มีความเหมาะดีเลยท่านก็เอาตัวนี้ ไปยึดติดกับตัว ขาตั้งกับแกนหรือกับตัวปั๊มหรือกับตัว support อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะตัวนี้น็อต ตัวนี้ของอเมริกาเขามีอย่างนี้นะฮะ นี่ตัวของอเมริกา ตัวของอเมริกาเนี่ยมันจะมีรุ่นที่มันติดมากับตัว ปั๊ม ที่มาเป็นชุดมันก็เลยจะมี เห็นไหมฮะนี่ฮะมันก็จะมีตัว ติดมา กับชุดของเขาแค่นั้นเองฮะ เวลาเราไปใช้งานก็เลือกเอาว่าเราอยาก ใช้ไหมถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรเขามีมาให้ ตัวนี้ อีกฝั่งนี้ทางออกนะ ฝั่งทางออก ตัวนี้ น็อตอะไร ตัวนี้น็อตอะไร ตัวนี้น็อตอะไร เฉลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัว adjust น้ำมันปรับตั้งน้ำมัน ถามว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไป น้ำมันออกมากออกน้อยเราก็ปรับตรงนี้ใช่ไหมใช่ฮะโดยหลักการเนี่ยมันก็ปรับเนี่ยฮะ แต่ว่าในความเป็นจริง มันแทบจะไม่ค่อยได้ผลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังว่ามันจะปรับได้มากน้อยแค่ไหนแล้ววิธีการปรับตั้งเนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยผมบอกตรงนี้เลยก็ได้ว่าตัวนี้เป็นตัวปรับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านไปปรับเนี่ยได้ผลยังไงก็ลองดูแต่ ถ้าเรามีความคุ้นเคย คุ้นชินชำนาญกับเครื่องพวกนี้นะ พอดีบังเอิญตอนนี้เราติดตั้งไอ้เครื่องรุ่นนี้มันเยอะ เราก็เลยรู้ใจมัน รู้หลักการทำงานของมัน แล้วมันก็ ใช้วิธีการปรับได้ผลพอสมควร เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะฮะเพราะตอนนี้มันเวลายืดยาวมาแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ ปรับตั้งวันนี้ยังไม่ถึงเรื่องนี้เลยฮะเรื่องที่เรา กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นว่าวันนี้เราจะมาบอกวิธีการใช้งานพอเวลาน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเลขก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ท่านก็ใช้วิธีการหมุนแกนปรับตัวเลขเนี่ยนะฮะ เป็นมือบิดเขาเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นมือบิดกลับมาท่านหมุนไปวิธีการหมุนนะฮะเพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานอย่าไปหมุนปลืดนะฮะไอ้พวกข้างในชิ้นส่วนข้างในเนี่ยผมเรียนตามตรงว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะมันเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่เวลาท่านหมุนจึ๊บหมุนเร็วๆเนี่ยเวลาคนใช้งานอยากให้มันทันใจไงฮะ ก็หมุนพรืด พอหมุนพรืดเสร็จแล้วเนี่ยโอเคครั้งที่1อาจจะไม่เป็นไรครั้งที่2ครั้งที่100 200มันจะเริ่ม ถ้ามันกรอบมันแตกไง มันกรอบแล้วมัน ชิ้นส่วนข้างในเป็นพลาสติกที่มันเสื่อมคุณภาพมันก็จะแตกง่ายทีนี้เวลาท่านหมุนเนี่ยเอาให้ดึงให้ตึงๆมือไปอย่างเงี้ยค่อยๆหมุนทำใจเย็นๆ แต่ว่าถ้าท่านทำได้มันก็จะ save อายุการใช้งานแต่ถ้า ลูกค้าบางท่านบอกโอ้ย มันช้าเนี่ยมันไม่ทันใจลูกค้า เติมน้ำมันรถก็รออะไรเงี้ยก็ต้องหมุนพืชก็ไม่เป็นไรฮะมันก็แล้วแต่ แต่นี้เราก็ต้องยอมรับเรื่องผลกระทบที่จะเกิดขึ้นว่ามันจะ แตกหักเสียหายง่ายอะไรเงี้ยฮะแต่ถ้าท่านทำได้ลูกค้าของผม บางท่านเนี่ยซื้อไปนะใช้งาน5ปีผมยังคิดว่าไอ้5ปีเนี่ยโอ้โห5ปีนี่หมายถึงว่ามันยังใช้ได้อยู่นะ ก็ดีมากเลยฮะเพราะว่าทั่วๆไปเนี่ยอายุการใช้งานเกิน2ปีก็โอเคแล้วฮะ3ปีนี่เป็นเรื่องปกติถึง5ปีนี่ของอเมริกาเนี่ยลูกค้าผมบางท่านใช้มาเป็น10 ปีนะแต่ว่าบางท่านใช้10เดือนพังมันก็นี่ฮะมันขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลรักษานะครับเดี๋ยวเอาคลิปหน้าอีกทีหนึ่ง มา ย้ำรายละเอียดนะครับ